สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเช็คแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ ว่าแบตเตอรี่กึ่งแห้ง ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ก็มาดูที่ตาแมวนะครับ จะเห็นว่าตรงกลางจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีขาวนะครับ หรือเป็นสีใสๆนะครับ นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ของเรานี้ควรจะต้องชาร์จไฟนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ แต่ก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ บางวันก็จะสตาร์ททีหนึ่งครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ผมไปต่างจังหวัดประมาณ 20 กว่าวันครับ กลับมาก็สตาร์ทรถไม่ติดแล้วนะครับ ก็ต้องมาถอดแบตเตอรี่ออกไปชาร์จนะครับ ก็เริ่มจากถอดขั้วลบตามด้วยขั้วบวก แล้วก็ถอดตัวล็อกแบตเตอรี่ที่ยึดกับตัวถังรถออกนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เอาแบตเตอรี่มาใส่กระมังพลาสติกนะครับ แล้วก็มาชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเข้านะครับ ก็เริ่มจากเอาที่คีบขั้วแบตนะครับ มาคีบที่ขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบ หรือจะคีบขั้วลบก่อนก็ได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็เอาปลั๊กไปเสียบที่เต้ารับนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเครื่องชาร์จก็เริ่มกระบวนการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่อัตโนมัติเลยนะครับ ที่ตัวเครื่องชาร์จก็จะมีจอแสดงผลด้วยนะครับ อย่างตอนนี้ก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 61% นะครับ แล้วก็เวลาการชาร์จผ่านไป 0 นาทีนะครับ อุณหภูมิเครื่องชาร์จ 30.4 องศานะครับ ใช้แรงดัน 13.26 โวลต์นะครับ ตอนนี้ แล้วก็กระแสไฟ 6.61 แอมป์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 68% แล้วนะครับ ก็จะแสดงผลวนค่าไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิของเครื่องก็ 30.5 องศานะครับ แรงดัน 13.46 โวลต์ กระแส 6.61 แอมป์นะครับ ความจุขึ้นมา 73% แล้วนะครับ ที่เอาแบตเตอรี่วางไว้ในกระมังก็เพื่อว่าถ้าเกิดมีน้ำกลั่นไหลออกมานะครับ หรือน้ำกรดไหลออกมาก็จะได้ไหลลงอยู่ในกระมังนะครับ ไม่หกเลอะพื้นนะครับ หลังจากชาร์จผ่านไปเกือบ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้กระแสไฟก็ชาร์จน้อยลงแล้วนะครับ อยู่ที่ 0.6 แอมป์นะครับ ความจุก็แสดงผลเป็น 100% แล้วนะครับ ที่ตาแมวรอบๆจุดสีแดง เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไฟเต็มแล้วนะครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือไฟเต็มแบตเตอรี่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอาแบตเตอรี่มาวางในห้องเครื่องรถยนต์นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วบวกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบ ใช้ประแจเบอร์ 10 ตัวเดียวขันนะครับ ก็ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการขันยึดให้แน่นนะครับ ถ้าขันตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการคลายนะครับ จากนั้นก็ใช้ฝาครอบไปด้วยนะครับ กันไม่ให้ขั้วลบกับขั้วบวกมาสัมผัสกันครับ แล้วก็มาใส่ขั้วลบต่อนะครับ ก็พยายามกดขั้วแบตให้ลงไปเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็หมุนน็อตตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ขันให้แน่นนะครับ เอาตึงมือพอนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวยึดแบตเตอรี่กับตัวถังรถนะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับน็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตเบอร์10นะครับ ใช้ประแจเบอร์10ขันเหมือนกันนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ